อ่าบ่าวเวียดกับบ่าวต้าเด้อ โดย อันนี้ของบ่าวจิต
บ่าวจิตเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพขึ้นมาในมือนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวต้าเองก็อยู่บ้านไผ่เด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ้านไผ่นาเตยพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้เนาะก็เข้ามาอ่าทางงานศพหรือว่าส่งสการอ่าพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าอ่าของอาจารย์พี่น้องเนาะของอาจารย์ลาวอ่าจังใดก็ขอแสดงความอ่าเสียมุกเสียใจนะเพิ่นอ่าอืมอืมอืมโดยสบายดีเด้อ <laughs> อันนี้นะบ้านไผ่บ่โอ้ยันว่าบ่ถึกสิดอกโอ้โอ้พ่ออาจารย์ <laughs> เออโดยโดย
ได้พบเจอเนาะ
แม่เอออ่ะอ่าใช้ชานบอลเพิ่นกินทานโอ้อยู่นี่บ่อืม
นี่เนาะ
ไปไปจาน <laughs> เพิ่นได้ยินอาจารย์เพิ่นว่าเริ่มอ่าเคลื่อนนี่บ่ายโมงบ่โอ้โดยโดยอ่าเพิ่นจักปีแล้วก็เพิ่นน่ะ
ประมาณเก้าสิบเจ็ด
โอ้ยเนาะอ่าเฒ่าแล้วซั่น
ได้ของแม่บักนุกแก่แม่ขาว
อ่า
เออเขาบอกลุงกว้างได้แก่แม่ขาว จะมาหลังมานะอันนี้อะไรเห็น
โดยโดย
หลังมาบอก
ฮะ
หลังมาบอกอะไรเห็น
อ่าบ่ว่ากันเออเออเออ
อ่ะจะจับแต่บัดนี้เนาะเอออึบอึบเบิ่งนี่เนาะอ่ะโอเคบ่ได้จับโดนมันอยากเออเลอแน่หน่อยนึง
เออเด้อเนาะ
เออ
อ่ะพี่น้องเนาะคือว่าตอนนี้ก็เริ่มแข่บ่เวียดเป็นมือกล้องก็ได้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยที่เข้าไปเนาะเข้าผู้ทางอาจารย์เพิ่นอยู่พูด
เออ
เข้าไปพูดอาจารย์เพิ่นว่าอ่ะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยก็เวียนไปทางพุ่นบ่
จังหวะอาอาจจะไปพุ่นเหรอบ่ตาอ่าไปเนาะ
โดยโดยโดย
ไป
อ่า
บุญนำกันเนาะ
ยังตายมันยังตาย
<laughs>
ให้แม่นะจ๊ะส่งออกไป มันบ่มีบ่นั่ง
ใช้บ่ต้ายืนยืนไปทางใดอันแนวกินหมูกินทานเท่านั้น
ผู้เพิ่นเข้าฮับเพิ่นยังเข้าไปพุ่นอยู่
โอ้
อ่าบ่าวเวียดกับบ่าวต้าเด้อ โดย
เอา
อันนี้ของบ่าวจิต
บ่าวจิตเนาะ
อ๋อ บ่าวต้าบ่าวจิตบ่าวเวียด
บ่าวจิตเนาะ
สามคน เก้าสิบ เก้าสิบปีเก้า
เก้าสิบปีแล้ว โอ
แม่นน่ะเนาะ
้ โอ้
ช่วงยังน่ะช่องบุญบ่
สองบุญ เก้าบุญ
แต่ว่ามือมือใดมือใดเพิ่นก็
อยู่ในนี่ก็มีอยู่ในนี่ได้บอกว่าว่ามื้อใดเนาะ
เพิ่นก็ระบุ อ่ะ
มันจังสิมาฮอดนี้
เอออ่ะพี่น้องเนาะ
อ่าทีมงาน
ไปเอาออกไปนอกก็ได้เนาะ
นอกก็ได้เนาะ
โดยโดย ออก ย่างย่างไปนอกก่อน <laughs> อืม แม่ครัวเพิ่นอยู่พี่เนาะ
ว่าเราอายุเก้าสิบปีนี่บ่ได้
แม่อ่าถามเพิ่นเพิ่นว่า เก้าสิบว่าซั่นเนาะ ใช่เลยอ่า เอาเพิ่นบ่ได้เข้าบ่ใช่เดี๋ยวๆ มาอยู่โต๊ะอยู่ตังพี่แหล้วเนาะ ว่าทางเขาอ้ายเพิ่นก็บ่ทันมาเนาะ นั่นขึ้นไปทางเฮือนอันเอื้อแตวบ่เนาะอาจับเบิ่งดูข่อยสิอ่านนะเบิ่งนี่ มื้อใดมื้อใดนี่ เอานั่งนั่ง
แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อโอเค
อ่า อ่าบ่ได้ใช้ไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ยไม้กันสั่นนะ อยู่ในถุงแต่ว่าลืมอันว่าอันคาบโทรศัพท์ แต่ขนาดโทรศัพท์ยังลืมสองเทื่อสามเทื่อเลย
ประกอบคักกะลีเนาะโอ้ย
เออ วันที่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสี่เลย อ่าขึ้นสิบสองค่ำเพิ่นนะ
อืม
อ่าเดือนสิบสองลาวเนาะ
ขึ้นชีวิตคำ
อ่าพศ สองห้าหกเจ็ด
ขึ้นชีวิตคำได้บ่ตา
ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเนาะ
เออเดือนสิบสองแล้ว
เอาแต่ว่านี่กันนะสิบสองค่ำ
เออ
ตรงกับ อ่ามื้อขึ้นสิบสองค่ำ
มือมือ
แต่ว่า
เอ้า
วันจันทร์วันที่อ่า วันจันทร์วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี่นะตรงกับมื้อค่ำเดือน อ่าสิบสองลาวพศนี่เป็นมื้ออ่าตกแต่งอะนะมื้อกาเกียม
โอ้ตบแต่งกะเกียม
อ่าบัดมื้อสิบสองและมื้อบุญเนาะ
มือบุญ
ไปทางประตูก่อนเจ้านางนี่ก็ได้
<laughs>
เออเออนั่งตรงนี้ อ่ะนั่งนั่งนั่งตู้นั่งแล้ว
พ่อของอาจารย์เพิ่น
เลย โอ้ อ่า
วันใดก็บ่ได้
วัน อ่าวัน วันจันทร์วันจันทร์น่ะมือมือตั้งนะ
วันจันทร์
เออมือตั้งวันอังคารน่ะแม่นมือมัน นี่ดิ
วัน
เนาะ นี่ วันจันทร์นี่วันจันทร์นี่ เรียกคำนี่ตั้ง วันอังคารน่ะมือบุญ
เออ วันอังคาร ตอนเช้า โอ้
เอ้า
เอ้า เข้าเลยบ่
เนาะเข้ามาเลยได้เนาะ
ไป
แบบเดียว
โอ
ได้ดิ
้
แบบเดียวกับบ้านเขาเลยได้ใช่นี่มาฮอดแล้วย่อรถเนาะ
<laughs>
นั่งไม่โต
เป็น
โอ้กินแล้วเลย
วันจันทร์ วันจันทร์นี่ถึงมือเดียวกับมือยุกเสาเฮือนเอื้อแตว
ไอ้แตว
เออโกงกันเลย
ตั้ง ทาน
มือคานมือตักบาทได้บ่แต่
ฮะ
เช้าน่ะ มือมือวันคานมันแล้วเนาะ
โอ้
มือแล้ว
ทานกับมือแล้วบ่
มือมือวันจันทร์น่ะคือ มือบุญเลยแม่นบ่
มือตั้ง ตั้ง
ตั้ง
แต่แต่ว่ายังบ่แม่นมือบุญ
แม่นบ่บ่ตั้งนี่แสดงว่ามือบุญนะว่าพ่อ้
โอ ตักตักบาทนะวันทานบ่ตุ ฮะ
เออ
โดยมาน้ำนี่นะวันจันทร์มือตั้ง
แม่นตั้งของบุญมือตบแต่งเออมือวันนั่นนะเออ
วันอังคารน่ะจะเป็นมือพุธ
แม่น
คิดบ่เข้าใจว่า
เออตักตักบาตรต้องเป็นมือพุธ
แม่น
แม่นี่วันคานวันคานนี่เป็นมื้อตักบาตรจากนั้นแล้วก็จบเลย
โอ
อ่าวัน้คานมื้อวันจันทร์เลยมื้อแท้น่ะ
เออมือวันจันทร์มือเทศ
แม่น
ตั้งของบุญแล้วก็แม่นมือเลย
แม่นแม่นมื้อวันจันทร์เนาะ
อ่า อาจจะเป็นนั่นเนาะเพิ่นตั้งกะตอนเฮามาช่วงตอนแรงๆตอนอ่านั่น
ได้คือกัน
ได้เนาะ แต่แต่ตอนนี้ก็มีอย่างไรแล้วล้างมือก่อน
เออ
ก็ถือว่ามาร่วมกินทานน้ำเนาะ
เอาล้างมือเอา
โดย
เป็นเพิ่นเป็นแบบใดก็เป็น
อ่า
นี่
อ่าพ่อเฒ่าบ่
เป็นพ่อเฒ่าบ่
เออเพราะว่าพ่อพ่อพ่อเฒ่าของมัน
โอ้พ่อเฒ่าของพ่อเพิ่นเนาะก็เลยว่าเพิ่นว่าเป็นพ่อเฒ่าใหญ่ เป็นได้ได ล่มบ่
เพิ่นลบลงนี่เลย
ล่มอยู่นี้
โอ้ล่มทางเข้านี่
ทางเข้านี่
เพิ่นบ่ได้เมาเพิ่นเมาบ่ บ่ได้ไปห้องหมอบ่
เรา
ล่มแล้วไปเลย โอ้ล่มปุ๊บเสียปั๊บ
ว่าอายุหลายเลยเนาะเก้าสิบผมบอกอยู่
อืม
เก้าสิบ ธรรมดาแล้วเก้าสิบปีเนาะ
ที่แท้ก็บ่ได้เจ็บบ่ได้เป็นเนาะบัดบาดเดียวเนาะ
อืม
เป็นนี่แหละเนาะ บัตรบัตรบัตรพ่อได้จักจักปีแล้วพ่อ หก
หกหก
ได้หกสิบบ่
กลัวแล้วแต่ว่าอย่ากลัวอยู่จัก อีหกแก่ๆผู้ใดเนาะจังว่า
อ่าพุ่นแหละ <laughs> เว่าบ่ได้เด้เฮ้ย
จากไหนเนาะอายุเพิ่นเนาะเว้าบ่ได้เด้
เห็นว่าผู้น้อยคืออาจารย์
อ่า
แต่ว่าเพิ่นนี่ทั้งผู้ผู้เฒ่าใหญ่นี่เก้าสิบบ่
โอ้
เป็นลูกเขย
อืม
บ้านพ่อก็อยู่นี้เนาะอยู่ใช่เฮือนพ่อ ตัวไหนเฮือนก่อนี่บ่
เออ
ตัวนี้ โอ้ เป็นแบบเฮือนอาจารย์เล่าเลยแม่นบ่บ้านเกิดเลยเนาะ
โอ้ อยู่ในนี่เลย
อ่ะหาล้างมือเด้อมาอ่าจุมเจ้าโตอ่าผู้มีหน้าตั้งอยู่ตั้งไว้
เนาะ
ตั้งไหนบ่จิ
อ่า เดี๋ยวว่าต้าจับเอาดอกยากดอก
ต้องอยู่โซนเดียวกันก็ได้นะ
อืม
ซุมนี่
อ่าทายพร้อมกันนี่แหละงานนั่นนี่พี่น้องเนาะอ่า
ต้องทายพร้อมกันพี่น้องเอ้ย
มามา พออิ่มข้างแน่แล้ว อ่าให้กินโอ้ตำบักหุ่งก็มาบาทนี่ ทำสิกินบาทนี่โอ้ย
อ่า มาพี่น้องมา
หรือ หรือหรือว่าผู้ชายกระโตกว่าว่าหรือว่ายื้อเอาบ่
ยื้อเอาก็ได้ได้
เอาจ้ะ ยื้อเอาเนาะ
มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ก็ข้าวเลยเนาะ
อืม
มาร่วมทาน
ฮะ
มาร่วมกินทาน เนาะ เอาไหนๆก็ได้แล้วแต่ อ่าความสะดวกสบายเนาะ บ่บ่เบียดเบิ่งน้ำเด้อ จะเบิ่งน้ำ
โอ้ เออ
มาข้างนี้ก็ได้ว่าจิมุมเดียวกันนี่
เอามุมเดียวกันเนาะ
อืมโอ้ยมีเจียวอีก
มีเจียวอีกบ่อ่อน
โอ้ยพุ่นน่ะ เนาะ ทำสิกินบัดนี่
ลมเนาะ ลมหนาว
แกะอยู่ชุมเจ้าผู้อัน อันนี้
ลืมหันลืมนี่เนาะเจ้าเนาะ
แล้วแล้วบ่พอเขานำซ้ำปลา
<laughs> อืม
เห็นอาจารย์เล่าเว้าอยู่เมื่อวานนี่ว่า เมื่อวานนี่บ่เมื่อคืนนี่เนาะ เมื่อคืนนี่แหละว่าโอ้ยว่า
อันนี้ก็ ฮู้นำบ่จิตเมื่อวานนี่แหละว่า มื้ออื่นเด้อว่าซั่น
ข่อยบ่จักหยังเลยได้ยินแต่หมู่เว้าเช้านี่
กินข้าวไว้พอ
เลยดิ
ตัดเข้าอยู่ทุ่งนาพุ่นหอบเลย
กินข้าวว่ะ เออเอาเอาค่ะ บ่เกรงใจเด้อซะเด้อ
พอบ่กินบ่ กินแล้ว
เรา
นี่ก็ มาหาพี่เนาะว่าได้ก็ กลับมานาจากบ้านห้วยยางเนาะ บ้านห้วยยางก็ไกลอยู่เนาะ อ่าไกลอยู่ อ่าไกลอยู่ ทำขี่ คือจักไม้โอ้ย เติบหนึ่งอยู่เนาะ
เติบหนึง
บ้านเพิ่นก็แบบเดียวกันเลยกับบ้านเฮาเนาะ
เดียวกันเนาะ
อ่า ครบงั้นแบบเดียวกันว่ะ
มักเบิ่งลายมือทางนี้กันเนาะ
อ่า
พุ่งไกล
น้อยๆนะ อืมโอ้วงนั้นแบบกุ้งไก่
นี่เขาจะมาพุ่งไก่นี่
ยามแบบยามมีงานที่น่ะมันต้องมีเลยพี่น้องเนาะ เพิ่นเอิ้นครบงาน อืม
คันมีแนวนี้ผู้คนก็บ่ค่อยอยากมา
อืม <laughs>
บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
มันเป็นเรื่องปกติตัวนี้นะ
แม่นแม่น
งาน เพิ่น
อืม
กินกัน ง่ายเพิ่นก็คือผมพุ่นแหละ
ล้มงัวจักตัวพอ ล้มงัวจักตัวนี่ ตัวหนึงเออ มื้อบุญยังว่ากันใหม่อีกเนาะ
งัวนี่
ฮะ
งัวอย่าง
โอ้
แล้วยังว่าถึงนั้นได้แหละ
เนาะนี่ก็ถือว่าเสียใจนำอาจารย์เพิ่นเนาะครอบครัวอาจารย์เพิ่น
เราเสียมื้อวัดหยังก็
มือเสีย
เนี่ยมือ
มันคืนนี่นะ
วันจันทร์บ่
มือไหน
หืม
ฮะ
ผ่านมาจากมืออะ ว่าบ่าวต้าหางหู้วานนี้
เมื่อวานนี่น่ะ อ่าเมื่อเมื่อวานเมื่อชื่อนี่เมื่อวานนี่เป็นเมื่อวัน
อังคารบ่แม่นวันพุธ
คาน วันพุธวันคานเนาะ
อื
เมื่อวันคานอาจารย์นะเว่าอยู่
ม อืม
วันคานแหละอ๋อเราบอกอยู่แต่ว่าเมื่อวันพุธนี่โอ้ยว่าเมื่อวันพุธนี่ว่าเมื่อวานนี้
พ่อกับอาจารย์แล้วอยู่เฮือนชาวแตวบ่
อื
แม่
ม
ที่เคลื่อนนะเพิ่นเริ่มเทศแล้วเนาะ
ใกล้แล้วใกล้ถึงเวลา
อืม เพิ่นนี่แล้วแหละเพิ่นกะ อันนี่แหละกาเกียมแล้ว เพิ่นย่านฝนตกบ่ อืม อืม
ปัจจโยวิปโยตา โย ทิปัจจโยนาทิปัจจตาปัจจโย เวกาตาปัจจโย เม ตัญจะสะปะโรกาสมิง ธัมภไว หะปะริมาณังโอตังมาโตจาติเรียนจาสัมมาทังอเว
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังอ่า ทำ เพิ่นอันนี้แล้วแล้วก็คือจะได้เคลื่อนย้ายพี่น้องเลย จุบเจ้ากินข้าวแล้วบ่เออเดี๋ยวท่านกินมาแม่มากินน้ำกันเนี่ย
เอ๊ะกล้าเกียมแล้วบ่ว่าตา
อื ม เออเพิ่นเฮ็ด อยู่ที่อันนี้แล้วก็ หากาเกียมแล้ว
ทีมงานเพิ่นก็เริ่มแล้วเนาะ
อืม
งาน
กำลังที่เนาะ
ง่ายลงศพพี่น้องเอ้ย
เอาโอเคสักคือจะจบคลิปก่อนพี่น้องเลยเนาะถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม
ภาพบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
อืมในงานอ่า
ซี เบิ่งเนาะ
อ่าปลงศพเนาะของพ่อเฒ่าอาจารย์ลาวพี่น้องพ่อเฒ่าใหญ่บ่
ใหญ่ เราใหญ่เป็น
อืม อ๋อขอบมุกกับใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
เอากินก่อน